สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เช้านี้แม่นงก็ออกมาใส่บาตรนะคะ ออกมาใส่บาตรเหมือนเดิมนะคะ ก็มีพี่ข้าวผัดออกมาตัวเดียว ทุกๆครั้งจะมีพี่บิ๊กหมาดำหลังอานนะคะ จะนอนอยู่ตรงนี้นะคะ รอใส่บาตรรับพรด้วย แต่ตอนนี้พี่บิ๊กเสียไปแล้ว เสียไปได้ ห้าวันแล้ว วันนี้มีพี่ข้าวผัดออกมาตัวเดียวนะคะ บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ต้นไม้เขียวๆนะคะ แม่นงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แม่นงถ่ายคลิปวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงเมื่อไหร่ เพราะว่าเน็ตแม่นงหมด นู่นก็จะเติมได้ก็สิ้นเดือนเลย ตอนนี้แม่นงยังไม่มีตังค์เติมก็ถ่ายไปก่อน ถ่ายคลิปใส่บาตรเช้าวันจันทร์ แต่ไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่นะคะ วันนี้แม่นงทอดปลาเกลือตัวเล็กใส่บาตรแล้วก็มีน้ำแต่ไม่มีขนมนะคะ ข้าวที่แม่นงก็จะผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยนิดนึง ข้าวผัดเดี๋ยวรอรับพรด้วยกันกับแม่นะลูกนะ รู้เปล่าดูสิลูกหลวงพ่อมาย่างลูก จะมีมาสองตัว เดินมากับหลวงพ่อด้วยทุกเช้านะคะ ชื่อพี่มอมกับพี่ปุยนะคะ บรรยากาศยามเช้าของบ้านแม่นงนะคะ จะประมาณนี้เลยเหมือนเดิม นู่นหลวงพ่อท่านเดินมาตรงนู้นแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่นงถ่ายยาวเลยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้ที่ดูคลิปนี้จนจบได้รับพรด้วยกันกับแม่นงนะคะพี่ข้าวผัดเป็นแมวสายมู ชอบใส่บาตร ออกมาใส่บาตรรับพรด้วยกันกับแม่นงทุกครั้งที่ออกมาใส่บาตร ไม่ต้องบอกนะคะ เขาจะมาเองไม่ต้องเรียก พอเห็นแม่นงถือขันข้าวนี่ เขาจะจะมาทีหลังบ้าง แล้วก็เดินนำหน้าบ้าง พี่ข้าวผัด อึ๊บ ถ้าแม่นงตั้งตรงนี้จะเห็นไหม มองมอง หลวงพ่อจะมาแล้วลูกหนูหลวงพ่อท่านจะมาแล้วนะ ถ่ายคลิปไว้ก่อน มีตังค์ค่อยเติมเน็ตแล้วค่อยลง เดี๋ยวแม่นงขอจบหัวก่อนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่เห็นนี้ขอให้ได้คลิป ขอให้ได้บุญนี้ด้วยกันแม่นงก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าแม่นงพูดผิด สาธุ สาธุ แล้วก็สาธุ นั่งดีๆลูกข้าวผัดไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา ดีๆลูกดีๆนั่งเฉยๆหลวงพ่อมาแล้วลูก นู่น หลวงพ่อจะมาแล้วลูกนั่งรอตรงนู้นนั่งรอตรงนู้นนั่งรอตรงนู้นนู่นหลวงพ่อเรียกนู่นหลวงพ่อมาแล้วลูกนู่น หลวงพ่อท่านเดินมาแล้วนะคะทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้จนจบ ขอให้ได้บุญได้พรนี้ด้วยกันกับแม่นงนะคะ ขอให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครองบุญหนุนนำในทุกๆสิ่งนะคะ พี่ข้าวผัดพี่ข้าวผัด นั่งข้างบนเลยพี่ข้าวผัด เดี๋ยวถ้าแม่นงตั้งกล้องตรงนี้จะเห็น อ่า เห็นอยู่ ได้รับพรด้วยกันกับแม่นงเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆบ้านแม่นงด้วยนะคะ นั่นไงพี่มอมกับพี่ปุยเดินมาแล้ว พี่มอมกับพี่ปุย จะเดินมากับหลวงพ่อทุกเช้านะคะ พี่มอมกับพี่ปุย ตัวขวามือคือพี่มอม แล้วก็ตัวซ้ายมืออ้วนๆนะคือพี่ปุยนะคะ พี่ปุย ดีๆด้วย
รถมา
รอปุยอยู่ข้างหลัง
นั่นน่ะ
ปุยดีๆลูกรถขับไว
เห็นไหมลูก
ไอ้เนน
นี่
สวยครับ
ที่เนรเราไม่อยากบวชพระแล้ว
พัดไหนพี่พัดไหน
เนี่ยบาตะพอง
อ๋อเอาแฟนไปที่อ๋อแฟนที่เนนเหรอ
ตะพอง ช่วยเนน รุ่นเดียวก็นายกเน่ง
นายก
บรรจาร
อ๋อ
เพื่อนกัน อภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังมันมาเป็นน้องเขย ไอ้พัดเป็นญาติผม
เนี่ยตรงนี้เนี่ย
ฮะ
จะจะทำร้านก๋วยเตี๋ยว
ไม่มีงบปะสิ
ไม่ใช่บอกที่ไอ้น้องเขาขายอะ
อ๋อ หลวงพ่อเดินกลับวัดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะมีชาวบ้านรอใส่บาตรอีกหนึ่งสองสามบ้านนะคะ ก่อนที่จะถึงวัดนั่นหมาของคนข้างบ้าน ชอบกวดหมาวัด เจ้าของไม่ไล่ด้วยนะ ข้าวผัด กินข้าวลูก เห็นไหมล่ะ มาบ้านกวดมาวัด แต่เจ้าของมาบ้านไม่ไล่นะคะ แล้วก็ชอบกวดรถบนถนนด้วย เจ้าของก็ไม่ไล่ แม่นงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะคะ โดยไม่ข้ามพี่โคนะคะ เพื่อเด็กๆที่จะมีรายได้นะคะ ถ้าแม่นงพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยจ้า เพราะว่าแม่นงพูดไม่เก่งนะคะ ถ่ายคลิปวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะลงคลิปเมื่อไร นู่นคงจะอีกหลายวันเลย เพราะว่าแม่นงไม่มีตังค์เติมเน็ต ข้าวผัด ข้าวผัด อร่อยไหมลูกข้าว อร่อยไหม ไปเข้าบ้านกันลูกไปเร็ว ไปลูกไป เข้าบ้านนะลูกสาวนะ คนเก่งของแม่ ไปเร็ว ไป นู่นอีกหนึ่งบ้านนะคะ นู่นนู่น ข้าวผัดเข้าบ้านแล้วลูกเร็ว ไปเข้าบ้านลูกไป คนเก่งแม่เร็ว เข้ามาก็เจอเป็ด เทศเลย โอ้โห พี่เปียะ <laughs> อันนี้คือใคร อันนี้ใคร อันนี้ถุงทอง ทองครับ ทองครับ นั่นพี่โต้ง ไปข้าวผัด ขึ้นบ้านลูกหนูเร็ว ไป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า พี่โต้งกับพี่ไก่หางกุด นู่นนู่นลูกเป็ด ลูกเป็ด โน่นโน่นมาแล้ว มาแล้ว วิ่งมาจุกติ๊กจุกติ๊กมาแล้วนะ ลูกเป็ดเทศ โอ้มุดมุดออกนี้ แม่นแหน่ ฉลาด ฉลาด